เพื่อนๆคะโซนนี้เป็นอีกโซนหนึ่งนะคะ ที่ไม่ได้อยู่ติดกับทะเลนะคะ ของบ้านไกลวันนะคะ ทางด้านหน้าตรงนู้นที่ลุงป้าชี้ไปก็คือทางเข้านะคะ ทางเข้ามาที่ต้นไม้เยอะๆค่ะ เป็นทางเข้ามานะคะ แล้วเราก็จะมาเจอบ้านพักตากอากาศในโซนนี้นะคะ เป็นห้องๆเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งของบ้านไกลวันเหมือนกันนะคะ แต่ว่าไม่ได้อยู่ติดทะเลนะคะ ทุกคน มีแบบเป็นห้องๆนะคะเนี่ยค่ะเห็นไหม ราคาเท่าไหร่ยังไงก็ลองติดต่อดูนะคะ ทุกคนค่ะ ก็ไม่ไกลนะคะ ตรงโซนที่ลุงป้ายืนอยู่ตรงนี้คือเป็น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 โซนของจอดรถนะคะ ที่จอดรถ แล้วก็นู้นเป็นบ้านเป็นหลังหนึ่งหลัง แล้วก็ตรงนี้เป็นห้องนะคะ ห้องก็จะมีประมาณ สิบประมาณสิบกว่าห้องอะค่ะสิบกว่าห้อง นี่เนี่ยแล้วก็สามารถเดินไปตรงนี้นะคะ ทุกคน เดินเนี่ยเขาจะมีสะพานเนี่ยจะพาเดินไปนะคะ จะมีสะพานเดินข้ามไปสองฝั่งอะค่ะ เดินไปถึงทะเลตรงนู้นนะคะ ที่ลุงป้าพาไปเมื่อกี้นะคะ ตรงนี้ก็จะมีสะพานข้ามไปได้นะคะ สามารถข้ามไปถึงบ้านตรงนู้นได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเดินลัดไปทางนี้ดีกว่านะคะ ทุกคน ก็จะมีชื่อบ้านนะคะ ว่าบ้านชื่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่ก็หลังนึงนะคะ ตรงนี้ก็หลังนึง แต่ก็ห่างไม่มากนะคะ ห่างห่างไม่ ไม่ห่างจากจากหาดมากนะคะ เดินไปได้นะคะ ทุกคน จากที่จอดรถนะคะ หลังจากที่ถ้าเกิดจะมาเข้าพักนะคะ ก็คือขับรถไปถึงหน้าบ้านได้นะคะ เอาของลงเสร็จก็ต้อง เอามารถมาจอดไว้ด้านนอกนะคะ ตรงที่สถานที่จอดรถที่ทาง บ้านไกลวันจัดเอาไว้ให้นะคะ เนี่ยค่ะ เดินจากที่จอดรถมาก็ เดินไปตรงนี้ค่ะ ก็จะเห็นหาดแล้วค่ะ ถึงหาดแล้วนะคะ เขาก็จะมีชื่อบ้านนี่ก็อีกหลังหนึ่งนะคะ บ้านริมทานนะคะทำไมถึงชื่อบ้านริมทานเพราะว่าด้านหน้าเขาเขาเป็นทานน้ำอะค่ะพอข้ามทานน้ำไปก็จะเป็นหาดนะคะ นี่บ้านหลังนี้ชื่อบ้านริมทานนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบ้านหลังใหญ่ทั้งหมดอะค่ะ บ้านหลังใหญ่ทั้งหมด ข้ามสะพานมาตรงนี้นะคะทางด้านนู้นก็เป็นหาดแล้วค่ะ เห็นไหมคะ เป็นหาดแล้วนะคะนู่นนะคะ นี่เป็นบริเวณทั้งหมดเลยนะคะ บริเวณทั้งหมดของบ้านไกลวันนะคะ มีหลายหลัง มีหลายหลังค่ะ มีแต่หลังใหญ่ๆทั้งนั้นนะคะ อย่างที่บอกไปอะเหมาะมากสำหรับที่จะมาพักเป็นหมู่คณะนะคะทุกคน